วันนี้เราจะมาดึงฟันน้องดัชแบบชายชาตรีกันมาเร็ว
เอาไปเอากระดาษกัน
เร็วมันจะหลุดแล้วลูก
เอากระดาษก่อน นี่ไง
ขนาดนี้ใช่เหรอ หลุดยัง
เลือกละ
เลือดแล้วอาจจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว เปิดเดียวเลย
หาฟันไม่เจอเลย
ต้องใช้กระดาษนะครับจะได้ไม่ลื่น ปึ๊ดออกยังออกยัง
ยัง
วันนี้แม่ดึงให้มา แม่ดึงทีเดียวเอง
อ่ะ
หาฟันไม่เจอนะครับ เฮ้ยมาแล้วมายัง ยังอีกแล้ว เลื่อนมาแล้วเลื่อนมาแล้ว มาแม่ดึงให้
โอ๊ยวันแล้ว
จับตรงโคนลูกจับตรงใกล้ๆเหงือกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจะหลุดง่าย จับตรงใกล้ๆเหงือกแล้วบิด
ทำไมต้องผิดอ่ะ หนูบิดด้วย ยังแกล้งเลย
นั่นแหละ ถ้าหนูจับบิดนะมันฟึดออกมาเลย
ว่าหนูไม่กล้า
ดูดิเลือดออกแล้วเร็ว
นี่เอากระดาษไหนกันนะ
มีกระดาษตรงนี้เต็มเลย
อุ้ย รู้แล้ว
ไหน
นี่
อ้าวหลุดจริง
ใช้วิธีแม่
บิดใช่ไหมเอาเงยหน่อยดีมองไม่เห็น อุ้ยเลือดเต็มเลย
ฮะเฮ้ยเหรอ
เออ โอ้หลุดอย่างง่ายดาย แม่บอกแล้วให้บิด
อุ้ย
ลงไปบ้วนปากไหม ไปลงไปบ้วนปากในห้องน้ำปะ
เลือดเต็มเลย
นี่อุ้ยรากฟันยังยาวอยู่เลยลูกเนี่ยมันยังอยู่ได้อีก 2-3 วันนะแต่หนูรีบดึงเกิน โอ้เลือดสีชมพูอุ้ยเนี่ยรากยาวอยู่เลย
เออ
เอาไปลงไปบ้วนปากครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆหลุดแล้วนะครับ